มาดูดวงของวันที่ 26 เดือนตุลาคมนะครับ 2565 ซึ่งตรงกับ วันพุธขึ้น 2 ค่ำเดือน 12 ปีขานนะครับมานะฮะเรามาชมดวงของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะฮะคนที่ชมทาง TikTok ช่วยกดหัวใจนะฮะ แชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ แล้วก็คอมเมนต์รับพลังงานดีๆ ที่สำคัญนะ ใครที่ชมเป็นครั้งแรกนะครับ เพิ่งรู้จักกันกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ด้วยในทุกๆแพลตฟอร์ม ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงอยู่ที่ 599 บาท คนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันมาได้เลย ส่วนคนที่ใช้ iPhone iPad นะครับ แตะลิงก์นั้นเข้าไปนะครับ พอเห็นคำว่าเปิดแอปนะฮะ จิ้มค้างไว้มันจะมีคำว่าเปิดลิงก์แล้วก็ถึงจะเข้าไปได้นะครับ คนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถติดต่อทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มไว้ได้เลยนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอให้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ เปิดดวงให้กับคุณ เริ่มจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ มาครับ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ได้ไพ่ราชาไม้เท้า กิจการมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จะได้มีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับ หรือว่าธุรกิจที่คุณทำนั้นจะโตขึ้นนะครับ คุณต้องรับผิดชอบมากขึ้น การเงินช่วงนี้มีการลงทุนที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้เลือกนิดนึงแล้วกันเนาะ สุขภาพช่วงนี้ดูแข็งแรงดีไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะครับ คนโสดครับคุณเป็นคนพูดเก่งนะครับ เจรจาดีจึงเป็นคนที่มีเสน่ห์ครับ คนที่มีคู่นะครับ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรนะครับ ด้วยความสามารถของคุณ คุณสามารถเคลียร์กันได้ในครอบครัวของคุณเองนะครับ คนวันอาทิตย์นะครับ เป็นคนรักเกียรติรักศักดิ์ศรียอมหักไม่ยอมงอทำคุณคนไม่ขึ้น เป็นราชาของจักรวาลธาตุไฟนะครับอัญมณีจึงเป็นโกเมนสีแดงนะครับ ทำบุญเสริมดวงด้วยการไปถวายสังฆทาน อันมีหลอดไฟไฟฉายใส่บาตรนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงนะฮะทำบุญต่ออายุนะครับ ค่าน้ำค่าไฟวัด พระเครื่องหรือวัตถุมงคลเสริมดวงนะครับ ให้บูชาพระขุนแผนนะครับ หรือไม่ก็เป็นพระปางมารวิชัยนะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ว้าวนะฮะได้ไพ่ The Magician นะครับ กิจการช่วงนี้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ แล้วก็ คนที่ทำงานเกี่ยวกับการพูดการเจรจานะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ การเงินครับ มีการเล่นแร่แปรธาตุนะครับ ซื้อมาขายไปนะ ก็เงินเข้าดีเหมือนกัน สุขภาพในวันนี้ก็ดูแลร่างกายของตัวเองให้ดีๆนะครับ คนโสดครับ ในวันนี้ความรักของคุณ ก็มีคนเข้ามาอยู่นะครับ อยู่ที่คุณจะเลือกไหมแค่นั้นเอง คนที่มีคู่จริงๆแล้วปัญหาในชีวิตคู่คุณไม่มีอะไรเลย แต่คุณคิดเยอะไปเองนะครับ คนวันจันทร์นะครับ เป็นคนมีเสน่ห์นะครับ เป็นคนที่อ่อนหวานนะครับ แต่บางครั้งก็ดูอ่อนไหวเหมือนกันนะครับธาตุดินชุ่มน้ำราชินีแห่งจักรวาลนะครับ อัญมณีจึงเป็นเพชรนะทำบุญเสริมดวงนะครับ ไปวัดใหญ่ๆที่อยู่ใกล้ๆน้ำนะครับ อย่างเช่นวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ วัดหลวงพ่อวัดไร่ขิงอะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้นะถวายสังฆทานน้ำฉันน้ำใช้นะครับค่าน้ำค่าไฟวัดพระเครื่องหรือวัตถุมงคลเสริมดวงนั้นนะครับให้บูชาพระสมเด็จนางพญาครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่9เหรียญว้าวนะครับวันนี้กิจการของคุณคนค้าคนขายร่ำรวยแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นขยันหน่อยนะวันนี้นะครับการเงินครับโอ้โหเงินเข้าดีเนาะนะครับไหว้พระภูมิเจ้าที่แล้วเงินจะเข้านะครับสุขภาพนะครับให้ระวังในเรื่องของอากาศการเจ็บป่วยเนาะคนโสดครับวันนี้ความรักยังไม่นิ่งนะครับยังต้องอยู่เงียบๆก่อน คนที่มีคู่ครับความรักของคุณ ไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่นะครับแน่นะคนวันอังคารเป็นคนขยันนะครับเหนื่อยตั้งแต่เด็กเลยนะฮะแต่ใจร้อนมุทะลุไปหน่อยนะครับธาตุลมนะเป็นแม่ทัพสวรรค์อัญมณีจึงเป็นทับทิมสีชมพูครับทำบุญเสริมดวงด้วยการไปบริจาคโลหิตนะครับทำบุญโรงพยาบาลหรือไปถวายสังฆทานในสังฆทานก็จะมีมีดโกนที่โกนหนวดมีดตัดเล็บผ้าก๊อซพันแผลอะไรพวกนี้นะครับพระเครื่องหรือวัตถุมงคลเสริมดวงนะครับให้บูชาพระเนื้อผงพุทธคุณอย่างพระสมเด็จโตสมเด็จวัดระฆังอย่างเงี้ยนะครับท่านที่เกิดในวันพุธครับ โอ้โห ได้ไพ่เดวิลนะครับกิจการช่วงนี้ให้ระวังเรื่องเอกสารนะครับระวังจะมีคนอิจฉาใส่ร้ายนะครับอันนี้ตัวคุณเองต้องระมัดระวังอย่าโต้ตอบนะครับ การเงินในช่วงนี้จะมีเกณฑ์ใช้จ่ายพอสมควรเลยนะครับการลงทุนยังไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเก็บเงินเอาไว้ก่อนสุขภาพให้ระวังอาการเวียนหัวนะครับบ้านหมุนนะครับพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะครับ คนโสดครับวันนี้ความรักให้ระวังคนมีเจ้าของมาชอบคุณนะ คนที่มีคู่นะครับคุณต้องหนักแน่นในคู่ของคุณนะครับไม่ใช่ว่าไปเชื่อคนนู้นเชื่อคนนี้เขายุแหย่ให้คุณทะเลาะกันนะครับ คนวันพุธกลางวันนั้นเป็นคนที่ช่างคิดช่างฝันและสร้างวิมานในอากาศนะครับช่างพูดช่างเจรจาเป็นดาวแห่งการค้าขายธาตุน้ำอัญมณีจึงเป็นมรกตวันพุธกลางคืนครับนะเป็นคนใจนักเลงกล้าได้กล้าเสียชอบศาสตร์หรือสิ่งลี้ลับธาตุลมเทพเจ้าแห่งการเมามัวนะครับอัญมณีจึงเป็นนิลนะครับ ทำบุญเสริมดวงด้วยการไปถวายผักผลไม้นะฮะอาหารเส้นถวายสังฆทานนะครับก็จะมีสมุดดินสอทำบุญงานศึกษาสังฆทานยานะครับแล้วก็มีร่มมีรองเท้าพระเครื่องหรือวัตถุมงคลเสริมดวงพุธกลางวันเป็นพระพุทธลีลาพุธกลางคืนนะครับจะเป็น เครื่องรางของขลังทั้งหลายครับ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ช่วงนี้ได้ไพ่10เหรียญนะพฤหัสบดีถือว่าดีมากๆในช่วงนี้ ถ้าค้าขายก็เงินทองไหลมาเทมานะครับเก็บเงินดีๆนะเพราะคุณเป็นคนที่เครียดในเรื่องของเงินนะครับการเงินนะครับในช่วงนี้ นะเงินไหลเข้าเยอะนะครับแต่ถ้าไม่เก็บเงินก็ออกเยอะเหมือนกันนะครับต้องระวังด้วยนะครับ สุขภาพนะให้ระวังเรื่องความเครียดความคิดเยอะนะครับคนโสดครับวันนี้คุณจะโชคดีนะอาจจะเจอสายเปย์ก็ได้นะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณจะได้ข่าวดีอะไรบางอย่างจากคนที่คุณรักนะครับคนพฤหัสเป็นคนช่างคิดช่างวางแผนชอบสอนเป็นดาวแห่งคุณธรรม จึงเป็นธาตุดินแล้วอัญมณีจึงเป็นแก้วไพฑูรย์สีเข้มๆนะครับ ทำบุญเสริมดวงด้วยการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ ถวายสังฆทานอันมีหนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะเพจหรือซีดีธรรมะนะครับทำบุญค่าน้ำค่าไฟวัดด้วยพระหรือวัตถุมงคลเสริมดวงนะครับ ให้บูชาพระปางเปิดโลกครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่ราชาไม้เท้านะครับกิจการถือว่าโอ้โหนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับงานใหญ่โตขึ้นความรับผิดชอบมากขึ้นนั้นคุณเองจะต้องรับมือให้ดีๆนะครับ การเงินครับวันนี้มีเกณฑ์ใช้จ่ายเยอะเลยนะครับนะเพราะความรับผิดชอบของคุณนั่นเอง สุขภาพให้ระวังเรื่องของการพักผ่อนน้อยดูแลตัวเองนิดนึงเนาะใจร้อน คนโสดครับคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับใครๆก็แอบรัก คนที่มีคู่นะวันนี้ถือว่าความรักคุณเคลียร์ปัญหาทุกอย่างได้นะครับทำให้ความรักนั้น happy แต่บางทีคุณดูเบื่อๆเนาะเคลียร์ปัญหาบ่อยๆคนวันศุกร์เป็นคนที่ยิ้มเก่งมีเสน่ห์สนุกสนานร่าเริงนะครับชอบความบันเทิงชอบแต่งตัวแต่เป็นคนขี้บ่นจุกจิกจู้จี้เป็นดาวศิลปะและกามารมณ์นะครับธาตุน้ำอัญมณีจึงเป็นไพลิน การทำบุญนะครับไปไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ ใส่บาตรด้วยขนมนมเนยนะครับถวายสังฆทานอันมีหมอนมีผ้าห่มนะครับหรือมีอาสนะอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ จัดดอกไม้ถวายพระดูแลหิ้งพระนะครับทำให้หิ้งพระสะอาด พระเครื่องหรือวัตถุมงคลเสริมดวงนั้นให้บูชาพระปิดตานะครับท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ โอ้โหได้ไพ่8ดาบนะครับในช่วงนี้เนาะกิจการมักจะเจอแต่ปัญหารอบด้านนะครับเพราะฉะนั้นให้อยู่นิ่งๆนะครับแล้วก็หาที่ปรึกษาที่ดีนะครับอาจารย์เชื่อว่าต้องแก้ปัญหาได้นะครับอย่าพยายามดันทุลังนะครับ การเงินครับในช่วงนี้ยังไม่ต้องลงทุนนะครับในวันนี้เนาะยังไม่ได้เลยนะลงทุนไปก็เสีย สุขภาพระวังอาการปวดหลังปวดเอวนะครับปวดตามข้อ คนโสดครับวันนี้ความรักคุณยังไม่เปิดใจเลยนะครับเพราะฉะนั้นความรักยังไม่ดีครับ คนที่มีคู่นะครับบางครั้งคุณต้องเปิดใจฟังคู่ฟังเหตุผลของแฟนคุณบ้างนะครับและทุกอย่างจะแก้ไขได้คนวันเสาร์นะครับเป็นคนที่เจ้าหลักการนะฮะวิตกจริตวิตกกังวลคิดเยอะคิดมากนะครับธาตุไฟสุมขอนเป็นเทพเจ้าแห่งโทษทุกข์นะครับ อัญมณีจึงเป็นพลอยสีม่วง ทำบุญด้วยการถวายสังฆทานยาถวายไม้เท้าพระแก่ๆนะครับทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ไหว้พญานาคนะครับ พระเครื่องหรือวัตถุมงคลเสริมดวงนะครับให้บูชาพระเนื้อว่านนะครับอันนี้ก็จะทำให้เสริมโชคลาภนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมอาจารย์นะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ